มันบอกกูไม่ได้ไป วันที่อมรินทร์ไม่มีสัญญาณน่ะ
โอ้ยอะไรอ่ะหยุดนะคะหยุด
หมายถึงอมรินทร์ในนี่ค่ะไม่ได้อมรินทร์ ไม่ได้เลยนะลาออฟฟิศขึ้นมาเลยนะ
เสีย
อ่ะ
นะคะ
อ่ะ พี่เจต
ครับผม
ไปไหน
เริ่มยังฮะ
อ่ะพี่เจตเป็นไงบ้างกับ teaser แค่1 นาที 30 วิป่ะ
ก็ไม่มีอะไรนะครับ
ตรงไหนที่มันเหลือไม่เหลืออะไรให้มีหรือว่ายังไง
ก็ มันก็ผมว่ามันอยู่ในช่วงในซีรีส์นะมันอยู่ในช่วงที่เหมาะสมก็มันก็เล่าเรื่องของมันอะไรเงี้ยเราไม่ได้แบบ แค่มี NC มาเพื่อแค่มี NC เรา NC เรามันมีความหมายหมดไม่ว่าจะเป็น character ของผมกับไบเบิลหรือว่าของคนอื่นๆในเรื่องครับ
ทำไม
อืม
เจกล้าตัดสินใจเล่นฉาก NC แรงขนาดนี้
ผมไม่ได้เป็นคนตัดสินใจว่ามันจะแรงหรืออะไรใช่แต่ว่าผมแค่เชื่อใจทางพี่ปอนทาง Be On Cloud ว่าเขาจะทำมันออกมาอย่างสมเหตุสมผลและสวยงาม
ตั้งแต่อยู่ในวงการมาครั้งนี้เป็นครั้งที่แรงที่สุดว่าที่เราจะได้เห็นเจดในเวอร์ชันนี้
ก็น่าจะเรียกว่าเยอะที่สุดดีกว่าครับใช่ครับ
อย่างการแสดงหลายคน ทีม Be On Cloud ค่อนข้างว้าวกว่าเรารู้สึกไงบ้าง
โอ้ดีใจครับเราก็ คือมันก็ไม่ใช่โอกาสง่ายๆที่เราจะได้มาทำงานกับคนที่เป็นรุ่นใหม่กันเยอะขนาดนี้อะไรเงี้ยแล้วก็เราก็ดีใจที่เขาแบบที่การแสดงของเราจูนกับเขาติดแล้วก็ทำให้เขารู้สึกแบบไว้ใจในการแสดงของเราอะไรเงี้ยครับในฐานะนักแสดงก็ดีใจมากๆเลยครับ
เขาอวยหุ่นเราด้วย
ไว้หุ่นด้วย
หุ่นเราเป็นยังไงบ้างนะตอนนั้นที่ถ่าย
อ๋อตอนนั้นก็ตั้งใจ เล่นมาเพื่อถ่ายฉากนั้นเลยอะไรเงี้ยใช่ครับ ก็ในความยุ่งแล้วก็ในเวลาที่จำกัดก็ทำได้ประมาณนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นประมาณไหน
หนักกว่าปกติไหม
ฟิตหนักกว่าปกติไหมอะครับ
พูดไม่จบ
เพราะปกติเจออกกำลังกายอยู่แล้ว
ก็ หนักหนักกว่าปกตินะครับเพราะว่า เดี๋ยวช่วงหลังๆนี้ผมจะทำตัวเป็นเหมือนนักแสดงฮอลลีวูดนะครับ
อ๋อ
ช่วงไหนไม่ถ่ายช่วงไหนไม่ถ่ายไม่เล่น
ปล่อยตัวเหรอ
จะปล่อยตัวเหรอ
ใช่ใช่
อ๋อ
ใช่แต่ว่าก็คงไว้หมายถึงว่าก็ไม่ได้กินแบบเละเทะมากก็คุมแค่กินแต่ว่าเล่นอาจจะน้อยหน่อยอะไรเงี้ยครับ
ไม่อย่างนั้นตอนนั้นที่เล่นน่ะเขาต้องการให้มันชัดแค่ไหนกับสรีระที่มันจะต้องแบบถ่ายนำเสนอมา
คือจริงๆเขามี block shot มาให้หมดเลยนะว่าจะถ่ายแบบไหนเห็นตรงไหนบ้างอะไรเงี้ยครับเราก็พยายามเอาจุดที่แบบ มันเห็นเยอะ
อะไรนะ
เห็นเยอะ
เห็นอะไร เห็นอะไร
ๆเห็นส่วนนั้นเยอะๆส่วนนั้นไง
ส่วนไหน ส่วนไหนอะ
กล้ามเนื้อส่วนนั้นเยอะ
อันไหนแล้วมันมีกล้ามเนื้อแขนกล้ามเนื้อขา กล้ามไหน
ๆต้องไปดูในเรื่อง
เนื้ออ่อนเหรอเนื้ออ่อน
เนื้อไม่อ่อนนะเนื้
แข็งเหรอแข็งมากมะ
อแข็ง เนื้อกล้ามเนื้อมันแข็งเพราะว่าเราเล่นมาอย่างเยอะ
เนื้อมัน แข็งกล้ามเนื้อ
กล้ามเนื้อมันก็เลยแข็ง
อ่า
แต่ว่าชัดทุกส่วนใช่
แต่เรื่องนี้ก็แบบทุ่มหมดตัว
ก็ใช่ครับก็เต็มที่ครับ
ก็คือไม่ต้อง CG ไม่ต้องลิไม่ต้องไฮไลท์เยอะก็คือของแท้แน่นอน
ก็มีแสงสีช่วยบ้างแหละพี่ใช่เราก็ไม่ได้แบบโอ้โหปั้ มาขนาดนั้น
เออเห็นแล้วบอกว่า teaser ออกมามันมีแค่น้ำจิ้มที่เหลือมันยังมีแบบว่า
อันนั้นแค่นิดเดียวครับบอกเลยครับผม
ใช้คือกล้องไม่เยอะใช่ไหมครับ
ดูมี
เป็นยังไงบ้างคะตอนนี้อ่านได้ดูแล้ว
ก็ทุกคนก็ทักผมมาเต็มเลยอะไรเงี้ยใช่ทักผมมาแบบแทบทุกคนเลยพวกเพื่อนๆใช่แล้วก็จริงๆคือไม่ได้ดู
เดี๋ยวให้เป็นตัวแทนแม่บ้านด้วย
react จากใครหรอกครับดูจากพี่ๆนี่แหละครับ ไม่ต้องหันข้างหลังครับคุณนี่แหละครับ
เออ
เป็นลูกไฟไหมเป็นลูกไฟไหม
ไว้คนเป็นลูกไฟวันนี้เขาอยู่ไหนอ่ะ
เออ
อ๋อ
ไม่แล้วมั้ง
แต่พอ teaser ออกมามันเริ่มชัดไม่ชัดใครโพไหนอะไรยังไงกันแน่
ตกลงเป็นเจดไบเบิลหรือไบเบิลเจด
โอเคโพมันเริ่มยังไม่ค่อยยังก้ำกึ่งอยู่ไหม
ผมเอาจริงส่วนตัวผมไม่เห็นถึงความสำคัญของการ
จากโพ
ชัดเจนสิ่งนี้ใช่ผมรู้สึกว่าเราไปดูในเรื่องแล้วเราก็จินตนาการเอาเองแล้วกันว่ามันเป็นยังไง
อ๋อ
แสดงว่าซีนสุดท้ายใน trailer มันบ่งบอกแล้วว่าใครเป็นโพไหน ซีนกัดหัวไหล่อ่ะ
มันใช่หัวไหล่หรือเปล่า
มันหัวอะไร
มันใช่หัวไหล่หรือเปล่าคุณไปดูอีกที
พี่ไม่รู้พี่ไม่อยู่ตรงนั้นพี่เลยไม่เดาไม่ถึงว่าหัวอะไร
ไม่มันผมไม่รู้คือเอาจริงผมไม่รู้ว่าเขา define มันยังไง ว่าชื่อก่อนคืออะไรชื่อหลังคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจากที่ผมคุยกับไบเบิลแล้วหรือว่าคุยกับพี่ปอนคุยกับทางค่ายแล้วอ่ะเขาก็ไม่ได้แบบเราจะต้องมาชัดเจนว่ามันคืออะไรอะไรเงี้ยครับเราก็เลยโอเคแล้วแต่คนจะจินตนาการเอาแล้วกัน
อืมแสดงว่าเจดยืนยันว่ามันจะเป็นมิติใหม่ของเจษเจษฎ์พิพัฒ
ใช่ครับใช่ครับมัน
อืม
ใหม่นอกจากการเป็น BL ซีรีส์แล้วอ่ะมันก็ การเล่าเรื่องมันก็ใหม่วิธีการถ่ายทำมันก็ใหม่เราใช้เวลาเยอะมากในการถ่ายทำซีนหนึ่งซีนอ่ะ ใช้เวลาเยอะมากๆกว่าที่ผมเคยถ่ายแบบละครหรือว่าซีรีส์เรื่องอื่นๆมาเพราะฉะนั้นอ่ะมันใหม่ไปหมดเลยครับมันไม่ใช่แค่ว่าผมมาเล่นซีรีส์ BL มันคือทุกอย่างใหม่หมดเลยอยากให้ทุกคนดูกัน
อืม
ตั้งรับกับกระแสคู่จิ้นเจียมายังไงเจ
ตั้งรับยังไงอันนี้ไงคนเป็นลูกไฟคนนี้
เออ
คนที่ชอบไดเรกมา
เชียร์อยู่ เออ
ตั้ง
จะตั้งรับกับมันยังไงกระแสคู่จิ้นของเราที่กำลังจะมาเนี่ย
ผมส่วนตัวผมอะผมไม่ได้คาดหวังนะครับ
อืม
ใช่ผมก็แค่ทำงานให้เต็มที่แล้วก็ ถ้าออกมาดีถ้าคนชื่นชอบผมก็ดีใจแค่นั้นเองแล้วเดี๋ยวส่วนที่เหลือก็ ต้องปรึกษาไบเบิลแหละเพราะไบเบิลเขาเคยมีประสบการณ์มาก่อนหรือว่าก็ต้องปรึกษาทางพี่ปอนทาง Be On Cloud ว่าแบบเราต้องทำตัวยังไงอะไรยังไงต่อไปครับ
ตอนนี้เรือมันเริ่มออกแล่นแล้ว
ครับผม
แล้วพอสู่กลางทะเลยังไงฮะมันก็
ก็ไปเรื่อยๆครับใช่เรือเราน้ำมันเยอะ
อ่า
เราพกน้ำมันมาเยอะ
อืมและถ้าเป็นแบบว่าโอเคสาววาย
ครับผม
happy แต่ว่าคนที่เขาติดตามผลงานละครของเรามาก่อนนั้นเนี่ยเขามี
ครับ
เออ
feedback ยังไงบ้าง
ผมก็จะบอกเขาว่าเราเป็นนักแสดงเราทำงานในฐานะนักแสดงเราไม่ได้มองว่าเรามาเล่นซีรีส์วายหรือเราเล่นซีรีส์ชายหญิงหรือว่าอะไรก็ตาม เพราะว่าผมก็ใช้วิธีนั้นทำงานเหมือนกันเพราะว่าถ้าเราไปมองว่าอย่างนั้น ผมว่ามันทำงานลำบากครับแล้วก็คนก็จะ ติดภาพเก่าๆเราอ่ะผมอยากให้คนแบบเปิดกว้างเพราะว่าตอนนี้ทุกอย่างมันก็เปิดกว้างไปหมดแล้วใครก็สามารถเล่นอะไรก็ได้แล้วผมก็สบายใจที่เราจะเป็นนักแสดงที่สามารถเล่นอะไรก็ได้เหมือนกัน
แต่ถ้าเกิดมันเป็นคู่ที่จริงจะเจดจะกลับมาเล่นปกติได้อีกไหมกังวลตรงจุดนี้ไหม
ผมมองแค่ว่าเราเลือกบทที่มันท้าทายแล้วก็บทที่ดีครับถ้ามันท้าทายและดีผมเชื่อว่า เราเล่นได้โดยที่แฟนๆเข้าใจแล้วก็ ทาง Be On Cloud ก็เข้าใจทางพี่บอยพี่ป้อนก็เข้าใจเพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะเขานับถือเราในฐานะเราเป็นนักแสดงคนหนึ่งอยู่แล้วอ่ะ
โอเคนะโอเคจ้า
กล้องนี้ค่ะกล้องนี้ค่ะ
ครับ ทำไมถ่ายรูปต้องทำจิกตาด้วยอ่ะ
กลัวไม่ยิ้มตาม
เมื่อกี้ทำร้ายเพื่อนผมหรือเปล่า
อะไรนะ
เมื่อกี้ทำร้ายเพื่อนผมหรือเปล่า
เขาจะกลับไปเล่นกับแมวค่ะ
ไม่ควรหลัง ที่เธอยังตัดคลิปกันอยู่เลยเหรอใบเฟิร์นยังไม่
ครับ
move on จากใบเฟิร์นกันเลยเหรอ
หลังบนคืออะไรอ่ะ
หลายคนคืออะไรวะ
กล้องวงจรปิดเหรอ
เรา ครับ
เจนถอยหลังโอเคได้แล้ว
8
เอาอะไรตรงนั้นจะเอาอะไร
แค่นี้แหละ
เอาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้คนเขตตรงนั้นคนเขตตรงนั้น
ครับ เนาะภาพแบบหนังมากโนแลน สุด
อาเจถอยหลังพี่นิดนึงพี่ขอตรงนี้หน่อยโอเคเลิศ
แต่นี่ก็ซูมจังเลย
อาเจอีกทีครับลูก
ชั่วโมงกว่า
เจกลับไปอีกทีหนึ่งสองสามหล่อมาก
ครับ
คิดว่ามัน